สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขาจะกลับมาไหม เออ คนที่หายไปนะคะ ไม่ว่าจะหายไปด้วยสาเหตุใด มาดูกันว่าเขาจะกลับมาไหมนะ อืม โอเค คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เขาจะกลับมาไหม ถ้าเป็นตอนนี้ณเวลานี้นะคะ เอาจริงๆอ่ะผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากกลับมา เขามีความอยากกลับมานะคะ ใจจริงอ่ะเขามีความหวัง เขามีความหวังว่าอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แต่ ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ผู้อ่านว่า มันมีเรื่องของ เขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่คู่ควรกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณคุณอยู่ในระดับที่ที่ดีกว่าเขา หรือว่าคุณควรจะได้พบเจอคนที่ดีกว่าเขา คนที่คู่ควรกับคุณ แต่เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่คู่ควรกับคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของฐานะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องนิสัยใจคอ เขาอาจจะเป็นคน เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ คุณเป็นคนดีเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่า คนที่ดูแลคุณได้ดีกว่า หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงิน เขารู้สึกว่า เออ คุณฐานะดีกว่าเขา แล้วเขาดูแบบไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ถามว่าอยากกลับมาไหมจริงๆอ่ะ ในใจลึกๆมีความหวังอยากกลับมานะคะ หวังว่าจะมีโอกาสสักวันหนึ่งน่ะ แต่ว่าถ้าตอนนี้จุดนี้เวลานี้เนี่ย เขาเหมือนแบบได้คำตอบแล้วอะว่ามันควรจะจบ เขาจำเป็นจะต้องจบ เขาจำเป็นจะต้องจากคุณไปนะคะ ไม่สามารถกลับเข้ามาได้หรอกในตอนนี้ เพราะตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจในตัวเอง ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีความ ไม่มีความเคารพ ไม่มีความเคารพตัวเองไม่แล้วก็รู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองด้วยเออ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอกับไม่ไม่ไม่ดีไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่กล้ากลับเข้ามาเขาก็ได้แต่หวังว่าเออในอนาคตอะถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งมันมีโอกาสถ้าคุณกับเขายังมีดวงสมพงษ์กันอยู่ยังมีความผูกพันอะไรที่ ทำให้สามารถได้กลับมาเจอกันอีกอย่างเงี้ย ก็คงจะดีนะก็ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไปได้แต่หวังนะคะได้แต่หวังได้แต่พึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตว่าสักวันหนึ่งอะถ้าถ้าเรายังมีบุญต่อกันยังมีบุญสัมพันธ์ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราคงได้กลับมาเจอกันอีกคงได้วนกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกแต่ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คืออะไรก็คือ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆคิดถึงแบบเงียบๆคิดถึงอยู่ในใจเก็บเอาไว้เป็นความลับนะคะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่แอบส่องแอบมองอยู่ไกลๆ เขาอาจจะให้คุณรู้หรือไม่ให้รู้ก็ได้บางคนแอบส่องแอบมองโดยที่ไม่ให้คุณรู้อาจจะไปแบบสมัคร account อื่นเอามาส่องอะไรอย่างเงี้ยปลอมตัวมาหรือบางคนก็ ให้รู้แหละอืมให้รู้ว่าส่องให้รู้ว่ามองให้รู้ว่าเข้าไปดู แต่ไม่ทักทายไม่พูดอะไรไม่กดไลค์ไม่อะไร เข้าไปดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอืม บางคนอาจจะกดไลค์แต่ไม่มีการพูดคุย อืมประมาณนั้นนะคะอ่ะไหนดูซิว่า สรุปนะสรุปก็คือณตอนนี้เวลานี้เนี่ยสิ่งที่เขาตัดสินใจไปก็คือว่าจะไม่กลับมา จะไม่กลับมาแต่ที่ตัดสินใจว่าไม่กลับมาที่ตัดสินใจว่าจะจบเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะใจจริงเนี่ยอยากกลับอยากมาหาอยากกลับเข้ามาในชีวิตอีกมีความหวังแหละหวังว่าจะได้กลับมาอีก แต่ แต่เขา แต่เขาก็เลือกที่จะจบในตอนนี้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรรู้สึกว่า มัน มันเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้อะค่ะ Please give me another chance I won't do it again ขอโอกาสให้ฉันอีกครั้งนึงนะฉันจะไม่ทำมันอีก I need you อ่ะอันนี้เป็นความในใจเขาอะนะคะ ฉันต้องการเธอ ต่อให้เขาต้องการคุณมากแค่ไหนใจจริงก็อย่างที่บอกไปแล้วอ่ะเขาอยากกลับมานะคะเขามีความหวังเขาหวังไว้มากๆเลยอ่ะแต่ว่าได้แต่พึ่งดวงพึ่งโชคชะตาแต่ตอนนี้เขาเขาเลือกที่จะไปเขาเลือกที่จะจบนะคะ Please don't hate me โอ้ เขาบอกว่าอย่าเกลียดฉันเลยนะ อืม นั่นแหละ เขาก็มีเหตุผลของเขาอะนะคะ You are my one and only เธอเป็นคนเดียวเป็นหนึ่งเดียวของฉันนะ It's not my place อ่ะ นั่นไง เขาบอกว่ามันไม่ใช่ที่ของฉัน รู้สึกว่าไม่คู่ควร ไม่คู่ควรที่จะไปยืนอยู่ข้างคุณ ไม่คู่ควรที่จะไปอยู่ตรงนั้น ขออีกสักสามใบนะ I need time อ่า เขาบอกว่าเขาต้องการเวลา อย่างที่บอกไปเลย อย่างที่อ่านไพ่ไปอะ ตอนเนี้ยไม่ใช่เวลาของเขา ไม่ใช่ที่ของเขา เขาไม่กล้ากลับเข้ามาตอนนี้หรอก เขาต้องการเวลานะคะ I'm waiting for you ฉันรอคอยเธออยู่ I'm very busy ตอนนี้ฉันยุ่งมากเลย อืม ยุ่งเรื่องอะไรไม่รู้แหละ อาจจะเป็นอย่างที่บอกอะ บางคนมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะยุ่งแบบวิ่งวุ่นหาเงินอะ ต้องดูแลปากท้องตัวเองก่อน ตอนนี้ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ไม่มีปัญญาที่จะไปดูแลใคร หรือว่าไปไปสนใจหรือไปโฟกัสเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆในชีวิตที่ต้องจัดการต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย ตอนนี้ยุ่งมากเลย อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ